ครับผม เจอกันอีกครั้งครับ วันนี้ จะพามาชมเจ้าคุณปู่ รถเกรด MITSUBISHI MG3 -H ฮ่องกงนะครับ ปกติรุ่นนี้ก็จะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วครับ แต่พอดีเจ้าของเขาอยากอนุรักษ์ไว้ อาการตอนนี้ก็คือเครื่องยนต์ครับมีปัญหา เสื้อ แตกแล้วก็ หลวม ตามอายุการใช้งาน อันนี้ก็เป็นโครงสร้างคร่าวๆนะครับ ระบบขับเคลื่อนนี้ก็ เป็นระบบ เกียร์ตัดนะครับ ดูอุปกรณ์ การทำงาน ขยับมาจากระบบเฟืองแล้วนะครับ เป็นระบบ ไฮดรอลิก สังเกตว่าจะเห็น ในช่วงตัวยกนี่ครับ เป็นระบบไฮดรอลิก และก็ ระบบควบคุม ต่างๆนี่ก็เป็นระบบไฮดรอลิก เห็นไหมฮะ แต่ระบบเลี้ยวนี่ก็ยังใช้ระบบเดิมอยู่ ครับระบบเลี้ยว อันนี้เลย ครับ MITSUBISHI อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ข้างบนนะครับ จะเห็นว่า เอาแพ control มาไว้ข้างบนนี่ฮะ ถ้ารุ่นใหม่ก็จะใช้ไว้ที่ใต้เก๋ง นี่ทัศนวิสัยทัศน์ในการทำงาน การอุปกรณ์มาไว้ด้านข้าง เกียร์เป็นระบบเกียร์ตัดนะครับ พอดีเจ้าของ ที่วรการวิศวะเนี่ยครับต้องการอนุรักษ์ไว้นะครับ โอเคครับดูทรงนิดนึง อันนี้ซองใบมีด สไลด์ด้วยระบบไฮดรอลิกแล้วนะครับ ครับซองใบมีด ระบบหมุนวงเดือน ใช้มอเตอร์ครับ โอเค อันนี้เป็น เครื่องนะครับ 6DB10C แคนาดา 8550 CG แรง 110 PS นะครับ รอบที่ 1,700 RPM อันนี้นะครับ เป็นการตั้งวาล์ว 0.3 มิลลิเมตรสำหรับ ID แล้วก็ Exhaust 0.5 Timing 153624 มาตรฐานสากลทั่วไปครับ เครื่อง MITSUBISHI โอเคฮะ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็น Mitsubishi 6 สูบ รุ่นเก่าคุณปู่แล้วนะฮะ รุ่นปลอกเปียกระบาย ความร้อนน้ำสัมผัสที่ปลอกโดยตรง ครับผม หลักใหญ่ที่เข้ามาวันนี้เนื่องจาก ช่างประจำนะครับ ช่างประจำที่ประกอบอยู่นะแจ้งไปว่าเครื่องมันหมุนยากนะครับ หลังจากประกอบลูกสูบ อุปกรณ์เข้าไปแล้วก็เลยมาช่วยดูนะฮะก็หมุนยากจริงๆนะครับ เพราะว่าในการหมุนนี่ต้อง หมุนยากเกิน ก็หลังจากที่ดู ความน่าจะเป็นนะครับ ที่เห็นเบื้องต้นตรงนี้ก็คือ ที่เป็นศูนย์กลางนี่แหละครับ ศูนย์กลางของข้อเหวี่ยง หลังจากประกอบ เสื้อเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเห็น มีช่องว่างนะครับ ฝั่งนี้มีช่องว่าง ฝั่งนี้เบียด นี่แหละฮะ เบียดมาสนิทเลย สังเกตง่ายๆเลย ฝั่งนี้มีช่องว่าง ฝั่งนี้เบียดมาสนิท นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของผิดปกติแล้วครับ ระยะห่างจากโดเว่นมานี่ก็กับฝั่งนี้หลังจากวัดแล้วเนี่ย นะครับ ก็จะมองเห็นชัดเจน โอเคครับ อันนี้น่าจะเป็น ปัญหาหลักแล้วล่ะครับ จุดนี้แหละครับ จุดที่ไม่ได้ศูนย์นี่แหละครับ จุดนี้นะครับ จุดที่มองแล้วดูไม่ได้สวนหลังจากสอบถามช่างนะครับ ช่างที่ซ่อมก็ได้เรื่องว่า มีการเอาข้อเหวี่ยงนะครับ ไปเจียข้อเหวี่ยงมา แต่ตอนไปเจียข้อเหวี่ยงเนี่ยไม่ได้เอาเสื้อสูบไปลองด้วยนะครับ ถ้าลักษณะนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงแล้วล่ะครับว่า ระหว่างเสื้อกับข้อเหวี่ยงเนี่ยเจียเสร็จก็คือไม่ได้ศูนย์นะครับ พอไม่ได้ศูนย์อย่างนี้ก็จะ เวลาเราประกอบช้าประกอบกลับเข้าไป ก็ไม่สามารถจะทำงานได้ครับเพราะมันจะเกิดการหมุนยาก ต้องมีการแก้ไข การแก้ไขก็คือเราต้องรื้อออกใหม่แล้วครับรื้อออกใหม่แล้วก็ส่งลงกลึง เอาทั้งข้อเหวี่ยงแล้วก็เอาเสื้อ ไปจับศูนย์จับเมนใหม่นะครับคือไม่ต่อประกอบต่อไปไม่ได้แล้วครับต้องรื้อออกใหม่ นะครับก็หน้าที่ก็มีแค่นี้แล้วครับวันนี้ เดี๋ยวก็จะสั่งให้ช่างเขา โอเคนะครับจัดการถอดลูกสูบออกใหม่แล้วก็เอาเสื้อ กับข้อเหวี่ยงไปทำใหม่แล้วครับ ไปยิงเมนเนาะภาษาช่างบ้านเราก็คือ จับเมนใหม่นะครับก็จะมองเห็นชัดเจนครับ มีระยะห่างไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าประกอบเข้าไปมีปัญหาอะไรไหมครับ ก็หนึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ไดสตาร์ทไม่ สามารถฉุดที่จะทำให้สตาร์ทเครื่องหมุนพอติดเครื่องได้ก็สองก็คือ ซีลคอหลังนะครับซีลคอหลังนี่รั่วแน่นอนเพราะว่ามันไม่ได้ศูนย์นะครับ ซีลไม่สามารถหุ้ม ปลายตรงข้อเหวี่ยงตรงนี้ได้นะครับ ไม่ได้ศูนย์กันละรั่วแน่นอนแล้วก็3ก็คือชาร์ปนะครับ ชาร์ปด้านนี้เกิดการเบียดสูงๆนะครับ มีความเป็นไปได้ที่ใช้งานไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ชาร์ปเราก็จะหมด ร้อนแน่นอนครับเครื่องสรุปก็คือประกอบต่อไม่ได้นะครับ เพราะเป็นเครื่องรุ่นเก่าด้วยก็ต้องละเอียดนิดนึง <laughs> รื้อออกมาแล้วก็ส่งลงกลึงใหม่ นะครับจับเมนใหม่ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างคร่าวๆของเครื่องนะครับ จะเห็นว่า เป็นรูปฝาสูบแยก2ชิ้น ก็เป็นต้นแบบของเครื่องหลังๆมานี่แหละครับ เครื่อง MITSUBISHI ตอนหลังแคตเตอร์พิลล่าก็พัฒนา ขึ้นมาเป็นรถเกรดที่ใช้กับรถเกรดนะครับ 72V ฮะ ก็ถือว่าเป็นต้นแบบเป็นเจ้าคุณปู่นะครับ ก็มีการพัฒนามาทุกวันนี้ถึงอีกหลายต่อหลายรุ่นนะฮะ ก็ปิดเบรกกันตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วย ติดตามกันมานะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมิตรสหายทั้งหลายที่ติดตามกันมา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ครับผม